อยู่บ้านยังไงไม่ให้ผอม <S <S <G ül> เจอซีซันนี่แหละบอกบอกว่าเป็นหมูเลย มีกับน้องผมเจกาของจากเรื่องฮาฮาฮาคือเก่าแล้วทุกคนบริการอยู่บ้านอีกแล้วบริไปไซน์นอกอนิ้ซหองมีเมนูที่มาจากประเหศไทยนั่นก็คือผัดมีโคราลาลาดลาดลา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 เป็นเสแปบได้หรือว่ามันไข่ไข่กับพันไทยที่บ่อนอกเบิงนาตาดิ่งไข่ไกับพัดไทยนอกมนอนี้ซหองจะม่เห็ดเมนูที่แบบว่ามันต้องมีส่วนผสมที่เอาของ นอนอกมาปุ้งผสมกันก็นกนคือเจ้าของได้กุ้งไล่เสือพี่น้องปอกเลือกเรียบร้อยแล้วหนึ่งตัวบ้าใหญ่ๆมันนอแล้วก็มีกุ้งขาวอีกคนนักเบิรงแล้วไหมนี่มีกุ้งขาวนับนอแล้วก็กุ้งไล่เสือแน่สองตัวใหญ่ๆเลยและมีเพิ่มเติมก็กคือฉันมีไข่เธอจะเอาได้ไหม <c oughs> วันนี้เดี๋ยวเห้ของสีมาเห็ดดหนเวนูนี่กินนาอเดี๋ยวเป็นจังได ตามมาเบิ่งกันเลยวันนี้บ้านกินเขาเพ่นเด้อวิธีปรุงเคน้ำผัดหมี่ลงกระทะตั้งไฟใส่เนื้อสัตว์จนสุกเติมน้ำ280ลิตรรอจนเดือดใส่เส้นบะหมี่ไม่ต้องแส่ก่อนผัดคลุกเขารอจนเส้นนิ่มเติมผักลงไปแล้วตามด้วยไข่ตามที่สอกโอ้ไปว่าต้มน้ำซุปปลากรอนนี่ต้มน้ำกับน,น,น้ำซุปนี่ปลากรอนแล้วรจรึงเอาเ้นมใส่าี่เขาบอกว่า lady f i e m i เผ็ดแล้วกินได้สองคนเขาบอกว่ากินได้สองคนได้มีสามีนี้ก้าวสุราตำบลในเมืองจังหวัดนครราชส,สีมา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 เดียเด๋ยวเดี๋ยวสิลองเผ็ดสูตเพราะเขาเองซชส,สิเอากุ๋มน,นี้มาขว้าขวาแต่ว่าก่อนอื่นงสิมาลวกเส้นก่อนเนาะไปตามงกถาขึ้นเนาะ มืเสนห้องแต่เส้นประกอบเพิ่มเติมคือชื่อมาชงงคุณเนาะชงงมีเส้นห้องกาเก็บเรียบร้อยแล้วเนาะเก็บหักโอเป็นชงงบ้านเราเองเข้าปูพี่เทียมเส่มาชงงนี่นะแต่ก็มีพักบัวเนาะซึ่งถ้าจะได้หูมันเขาใส่พักแปดหรือว่าใบพักกระเทียมแต่ว่าอยู่บ้านห้าบัวใดเนีเยจะพักบัวก็เลยได้เลยจพักบัวมาใส่เนาะเดี๋ยวเส้นห้องที่เราหลวบเส้นจนอให้ตามสูตรของเส้นห้องเอง โโอ๋อผัดหมี่โคราชนี่กับผัดไทยรสชาติ์มันคือกันนองป็นคนละแบบเลยแตกต่างเลยเด้อทุกคนเด้อผัดหมี่กับผัดไทยแจ่ก็ยังกินผัดไทยหมดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะสอบมาก่อนเนาะต้องทาทุกอย่างไม่ผิดไข่จะพานการณ์ทุกอย่างผิดไข่กัเนาะปัจจุบันนี้วันที่๙เดือน๔ที่สองพระเศียรยุลาของผมเจอกับโคราชที่โควิดที่เยนกันอีกสองคนนะทุกคนเนาะก็เป็นตัวเลขจบถึงกับือทุกทุกคนแล้วปัจจุบันวันที่๙เสร็จแล้ว ไอ้มันเชื่องกุ้งคอนโดหนองเลยมันซัดเกลือกุ้งกลมกลมนเลยนักเสดดิ้งเอ้พวกนีน้มันงูจริงเลยเซีนมันเริ่มนิบไทีแล้วนอกเสะของจะเสือใหม่ก่อนเต้ยถ้าได้เซียนนอกเขาก็อามาผักปลาก่อนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเัาชีเฮ็ดน้ำน้ำซอสแบบน,นี้เทาาทปรุงน้ำซอสก่อนแล้วแหงไว้ก่อน,เ,อนอปปเดี๋ยวต่างกระถาเลยเน,ะนาะตะกาเยี่ยวเขียงก่อนเยี่ยวผักเขียงให้มันมน้ำพรอมเนาะเพื่อหมดแสงจนฟิลมมันอยู่ตรงนี้ระค่ะแล้วเขูดลงไปเลย ใส่กุ้งลงไปเนาะเพื่อความแซ่บถึ้แรเพื้อความโตัตแบบไงเอากรบติดตามไปด้วยน้ำซอสที่พันหอมาเนาะ กินก <temples> <lasting> ินมันออกมาก็คือกินน้ำตาลแดงเนาะกินซอาเจียนน้ำตาลมันเป็นแบบใหม่ๆนี่ทิ่เติมหนด้หนึ่งเนาะให้ปุ้ขฮาทซุก มันชิดีบอลจีวาเส้นของวัสเสริมซุกแล้วเนาะคือแต่่วามันผูกซุกแล้วเขาเอาเสริมลงไปคลุกเขาโดยที่เ้าหมอดไปเลยกระดัเนาะมันก่อให้ในเส้นเทามันแบบเช็คโต้เสมอเลยแต่ว่าทั้งทั้งตมทั้งพจน์นะนะไม่ได้จะเสียนติดเพราะว่าแถวก้อนเส้นของลลกเห็นเลยมันติดกันเนาะขออนุญาตชิมหนักเด้อมันเป็นยังไง ใช่ปะแหน่เพราะว่าพยานี่เด้ทุกเล่าสุกแล่าอาจจะหมอดไฟเลยเนาะเออโบใส่ไข่ต้อาที่ใส่ไข่ลงไปไข่ลงไปเลยจ้าแล้วก็หมอดไฟเนาะ สิ่งลงไปเลยอ้าวติดซะงั้นนี่มันตะกุดคอของกับมากทางงองหล่อทงงองหล่อมนก๊าบไปแล้วกับคนโอ้สีสันหน้าตาน่าอร่อยจังเลยค่ะท,ท่านผู้ชม ឋទ្� filt ឋ៖ាថงញ្ត� flats ធំ។្ក៍ျញ្សล្្៏ m i l เ ép ស២� funnel ៜ៩៛�你យម្នី p e r น a i n สัំ់ទ Ẇ ៖ៀក្មែ�ៅ្� f n one i a ท่านผู้ชมนี่คือผัดมีโคราชเนาะสีมือของสรุปหาหาซึ่งเอามาปรยุงปงแต่งใส่กับกุง้งแล้วก็ใส่กับไข่ตืมเนาะแต่ว่าผักที่เฮามาปรุงแตง่งตกแต่งก็คือได้ผักบัวเฮาบ่มีใบผักเขียมเด้อทุกคนเด้อเดี๋ยวเฮาสิไปซิมนํากันเนาะแลในนี้เฮาสิใส่มีบักพริกบักพริกคุณเนาะเพราะว่าในรูปไม่มีบักพริกคุณเด้เฮาก็ต้องพยายามเฮ็ดใ,ใ,ให้มันคล้ายๆกับ หูบที่เขาเจาเอาขึ้นนาโป๊กเดี๋ยวเขามาเบิ่งว่าหูบเจ้าขึ้นนาโป๊กกับที่เสี่เห็ดขึ้นกันรืเปล่านี่อือเด้อกินนี่พร้อมันตาลงเจียวขนาดเลยเนาะอือ มาปรุงตติมเนาะมีการซื้อมาสามซองแต่่าเห็ดกินแนละ้ะซองซองแล้วเาหลวกเห็ดแบบวิธีเขาบอกแหละมันเละให้เสน็นมันแล้วเกินไปมันบวแสบวันนี้ได้ลองเห็ดแบบนี้แต่กระแสบอิลีเสน็นมันบดิติดกันแห้งขนะขักซุปมาเด้ว เป็นผลิตภัณฑ์ที่เห็ดง่ายๆเนาะอันนี้บอกเลยเด้วว่าเขาประมานสปอนเซอร์แด่แต่ว่าอยากกินก็เลยซื้อมาเห็ดกินนะนี่กุ้งลายเสือพี่นอหือ ต้ออาอยากบ่ะมาได้มากจ็บได้ป่จ็บเลยจ็บตัวเหมือก้อนิเกลือเหมือก้อนยอมพับเ,ยเลยบริสุทธิ์ข้าวตะโุบให้เขากันเลยพริกเนี่ยพริกอี่าอือกับมันก็เหลือแปมอ่ะเผ็ดหรือเปล่เพ็ด ขูบับพริกใส่นอกเป็นตะสีเพสนแหน่นี่แหละเขาบอกว่าอยู่บ้านยังไงไม่ให้ผม <c oughs> อมเจอสซีสันนี่แหละเขาบอกว่าเป็นหมูลเลย ผมเป็นห้อคุกเขาไอนน้มาพร่คุณใช่เนาะรสชาติปกติเท่ากับมีเผ็ดน,นิดนึงมีวมพรหอมข้องค้งข้องคาแบบนี้ความองความัดตัวตัวดินขะนะ่ะอืมเขาจะใส่ในในี้นนาะ สำหรับพัดมีกุหลาบเทียบนีนอ้ําคือว่ามิสซันคอมเพรสเนาะเพราะว่ามือก้อนเขากินต้มขานุ่มจีนเหนนะหนามันแบบไล่ไล่มันรอคือว่าเฮ็นมือถือสูตรมินีมนนเาหาเฮือถือสูตรแล้วมันกรแแะแซบรสชาตินี่บบแตกต่างก็ไปกินอยู่ประเทศไทยเลยถามไปกินออริจินอลแบบได้สรสชาติ์ตัวหนึ่กงกับขายกาันแต่ว่ามันอาจจะเพิ่มความแซบขึ้นมาเนาะก,ก็คือการดีส่งออกแบบใส่กุ้งสดใส่น้ำแล้วก็มีการใ,ใส่ไข่แล้วกา ใส่ไอ้ส่วนประกอบสําคัญนั่นก็คือมันขงงนอกเวลาเขากินไอ้พวกเป็นเส้นๆนี่นะแล้วมันจะมีความเลี่ยนเพราะมันกินมันงอกใส่มันก็มีการตัดอย่างมันกำลังกุกกับกุกกับมันกระแทบไปอีกมันให้รสชาตินึงอีกที่แบบว่ามันตัดกับความเลี่ยนงนะทุกคนเนาะเนื้อเส้นเนาะมันก็มีความซุ้มซ้ำแล้วมันก็บโเปลื่อยแห้งมันบบคือแถวก้อนโอ้ยอย่างใครเห็นแถวก้อนเขาตกน้องบิ๊กเนาะจนแบบมันติดกันกินบ่ได้เลยแล้วก็จะบอกว่าเออรสชาติมันเป็นแบบใดนะเดี๋ยวนี้เขากำลังลาะมาก มิกแอนแมทสูตรแล้วก็เฮ็ดแบบว่าการขัวการปรุงแบบธรรมดา,าของเฮา,านะเฮาทำอีทันช่องเฮ็ดแบบเพิ่นบอกเนาะโดยการต้มน้ำต้มน้ำแล้วเพิ่มปรุงใส่แล้วก็เอาเส้นมีใส่บริษ้ทส,สาดฐานน้ำมันบกเส้นมีเฮามันเปื่อยมันจะบะ่แซ่บขนาดทุกคนเนาะะแล้วแล้วก็ถ้ามีเมนูอย่างแซ่บๆอีกก็เจอกันใหม่คลิปหนะ้าสำหรับสเตอโรมเดี๋ยวนี้ขอตัวรับแตก่อนเดีย๋ยวไบายคอนเสิร์ตลายขอบคุณค่ะบ๊ายบายอ้าวยกไข่เจ้าวเบอร์นิตะกอง